คู่หูคู่งาม ครับกลับมาเบรกสุดท้ายของคู่หูคู่งามนะเมื่อกี้คุยกับคุณแม่บุญธรรมเออจิตใจ
ค่ะ น่ารักที่สุดมัน
นาน นานๆได้คุยกับคนที่นอกจากอัธยาศัยดีดวงก็ดีด้วย
ดวงดี
นะอันนี้แบบ
เนี่ย อยากให้คนดวงดีโทรมาในรายการเราบ้าง
ใช่แต่ดวงไม่ดีไม่ได้ว่านะแต่
ไม่ได้ไม่ได้ว่าคุณผู้ชม
เราพร้อมบำบัดทุกข์ให้คุณอยู่แล้วแต่เวลาเราเจอคนที่เฮ้ยเขามีความสุขเราก็ยินดีกับเขานะ
ใช่ คือ บางคนน่ะเขาเขาเขาอยู่ในความทุกข์คุณผู้ชม
อืมอืม
อย่างมีเคสกรณีแบบนี้เขาสบายใจ
อืม ใช่
เขาอาจเป็นเรื่องเล่า ทำให้คุณผู้ชม
มาบอกต่อ
คลายเหงาคลายทุกข์ได้นะคะคุณผู้ชมนะ
ใช่ นะแล้วอย่างที่คุณแม่บอกคุณแม่ก็ไม่ได้สุขมาตลอดคุณแม่ก็เคยทุกข์เคยตกต่ำมาก่อนแต่คุณแม่ก็ใช้การ
ค่ะ ปล่อยวาง
ปล่อยวางนั่นเองครับคุณผู้ชมนะคำนี้สามารถใช้ได้คุณผู้ชมก็ลองใช้กันได้นะครับอ่ะมาต่อกันเรื่องนี้ดีกว่าที่เราติดค้างกันไว้เกี่ยวกับของอัปมงคล
ค่ะ ค่ะ
ที่ไม่ควรมีตกแต่งไว้ในบ้านนะครับมาดูกันมีอะไรบ้างมาเริ่มเลยอย่างแรกนะจ๊ะ
ค่ะคุณดิน จ้ะ
นาฬิกาตายโอ้โห
ใช่เลยคุณผู้ชม
ใช่เลยนะนาฬิกาแบบนี้ผมก็มีแล้วผมก็ไม่ทิ้งด้วยเออ
นาฬิกาตายคือถ้าเป็นไปได้ก็คือไม่ไปใส่ถ่าน
เออ ใช่
นะคะ แต่ถ้าเราเป็นสมบัติล้ำค่าของเราที่ตกทอดกันมามีมูลค่า
อืม เออ
เราห่อกับถุงดำถุงถุงถุงผ้าสีดำอ่ะเก็บไว้ในกล่องคุณผู้ชม
อ่า ได้วิธีนี้ได้นะเดี๋ยวผมจะไปทำดูอันเนี้ยผมก็มี
ได้ นะคะ ไม่มีปัญหาเลย
นะใครที่เก็บไว้นี้ในทางฮวงจุ้ยนะครับเขาบอกว่าไม่ควรเก็บของที่เสียหายเอาไว้หลายคนเคยได้ยินนะครับโดยเฉพาะนาฬิกาที่ตายแล้ว
ค่ะ
เพราะมันจะสื่อถึงการเสียชีวิตและอาจจะนำมาซึ่งการสูญเสียภายในบ้านนะครับถ้าไม่อยากโยนทิ้งก็รีบนำไปซ่อมซะอย่างที่พี่กล้วยบอกนะครับอ่ะอย่างต่อไปเรื่องประตูประตูกันบ้างนะครับ
ค่ะ
ประตูสีดำตอนต้นที่สีที่ประตูหลากสีใช่ไหม
ค่ะ
นะเกี่ยวกับทิศอันนี้สีดำไม่ควรเลยครับเขาบอกว่าแม้เทรนด์การตกแต่งบ้านด้วยสีดำเนี่ยเดี๋ยวนี้จะมาแรงมากๆจริงไหมจริงนะครับแต่ในทางฮวงจุ้ยกลับกันครับหมายถึงประตูที่จะนำพาซึ่งโชคร้ายและนำสิ่งไม่ดีมาให้นั่นเองยกเว้นถ้าหน้าประตูบ้านหันไปทางทิศเหนือพอดีพอดีก็ไม่มีปัญหาอะไรลองไปดูครับถ้าประตูหันไปทางทิศเหนือสีดำได้
ใช่จริง ค่ะ ค่ะ
นะแต่ผมก็ชอบเหมือนกันนะประตูดำมันทำให้
คุณนินต้องทำบ้านใหม่ หันไปทางทิศเหนือ
โมเดิร์น นะแต่ตอนนี้ประตูออกเหลืองและประตูสีขาวไม่ค่อยได้เช็ดนะครับที่คอนโดนะ
โอเค
<laughs> เป็นประตูเหลืองๆไว้แล้วมาต่อไปกระจกนะครับอันนี้ มาดูกระจกแตกนั่นเองนะครับกระจกเป็นของที่ใช้จำเป็นนะฮะชิ้นหนึ่งในบ้านเลยใครๆก็มีนะแต่ในทางฮวงจุ้ยนั้นไม่ว่าจะเป็นกระจกดีหรือกระจกแตกล้วนสื่อความหมายไปในทางลบโดยมีความเชื่อกันว่ากระจกสามารถดูดวิญญาณทำให้คนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยล้มตายได้นั่นเองหลายครั้งที่เราบอกเกี่ยวกับกระจกเงาแต่มันอยู่ที่ทิศการวางเนาะพี่กล้วยเนาะ
ค่ะ ใช่
บางทีที่เราเคยบอกอ่ะไม่ควรวางไว้ปลายเท้าหัวนอน
มันตกใจสิคุณนิน ตื่นมาก็ตกใจแล้วเนาะ
ใช่ ยิ่งเอาพี่กล้วยตกใจไหมล่ะเราไม่ได้แต่งหน้าเลยขึ้นมาอ้าวเด้งขึ้นมาอ้าวใครวะเนี่ย
ตกใจ
ตกใจ
แล้วมันจะเกิดความระแวงคุณผู้ชม
นะผมก็ตกใจ ระแวงนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะเราย้ำแล้วแต่บ้านหลายบ้านมันมีทั้งนั้นแหละกระจก
นะไม่ได้ ค่ะ
นะต่อไปปฏิทินเก่าแม่อันนี้มันมัน
จริงเลยคุณผู้ชม
เออนี่
เวลาไม่สามารถย้อนกลับไปได้
ถูกต้องเนี่ยอันนี้เขาบอกว่านั่นแหละคล้ายๆอย่างที่คุณบอกแหละมันเป็นเวลาที่มันผ่านมาแล้วมาสะท้อนให้เราแบบถ้าเรามีเก็บไว้มันเหมือนการยึดติด
เนี่ยนะ ค่ะ ถูกต้อง
กับเรื่องราวเก่าๆไว้แต่หลายคนนะครับชอบเก็บปฏิทินเก่าๆโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่เมื่อก่อนเขาจะมีปฏิทินของสุรายี่ห้อยี่ห้อหนึ่งนะครับซึ่งเขาก็จะเอานางแบบเซ็กซี่มาถ่าย
ค่ะ อืม คุณนินติดทุกรายการเลยคุณผู้ชมเรื่องแบบเนี้ย
เอาอันนี้เรื่องจริงผมบอกเรื่องของยุคสมัยจริงไหมคุณผู้ชมหลายบ้านมีนะครับแต่ผมไม่บอกชื่อแบรนด์เขาหลายคนเก็บนะเป็นของเก่าเก็บนะจริงๆฮิตสะสมกันเลยอ่ะนะเอามาเอาปฏิทินเราดีกว่าอย่าไปเอาอันนั้นเลยนะเป็นมงคลกว่าต่อไปครับจานชามที่แตกนี่อันนี้นะครับอันเนี้ยต่อให้เสียดายแค่ไหนที่จะเป็นจานที่ส่งต่อบรรพบุรุษส่งมาให้หรือใดๆแต่นี่เลยครับถ้าชำรุดเสียหายเมื่อไรอย่าเก็บเอาไว้
อืม มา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  ค่ะ
เด็ดขาดนะครับเขาบอกว่าเท่ากับว่าเป็นการตอกย้ำและสะกดจิตใต้สำนึกของเราให้เปิดรับเรื่องแย่ๆเข้ามาในชีวิตนั่นเองคือมันแตกแล้วอะแก้วที่มันร้าวนะไม่นานก็คงจะแตกอย่างเขาบอกเกี่ยวไหมวะ
มันไม่ <chuckles> ใช่
<laughs> ไม่เกี่ยว
ใช่จริงๆคืออีกอย่างหนึ่งค่ะมัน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 
เออ เออ
โดนมือแล้วมันบาดนะคุณดิน
อันตรายเรื่องเขาเรียกว่าความปลอดภัย
อันตรายนะคุณคุณผู้ชม
นะแล้วที่สำคัญนะมันก็ไม่ควรเก็บไว้หรอกอย่างถ้วยจานบางทีมันร้าวเราไม่รู้หรอกใช้ไปใช้มามันแตกคามืออย่างก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะต่อไปครับต้นไม้ที่มีหนามนี่อันนี้เลยแคคตัสต่างๆใดๆนะครับหรือเป็นพวกไม้ต่างๆเดี๋ยวนี้ก็มีหนามนะแต่อันนี้เป็นความเชื่อเขาเขาบอกว่าต้นไม้มีหนามอย่างต้นไม้ตระกูลกระบองเพชรหรือพืชชนิดอื่นๆยกเว้นกุหลาบนะยกเว้นกุหลาบไม่ควรนำมาปลูกไว้ในบ้านอ๋อในบ้านนะ
ค่ะ ใช่ ในบ้านคือห้ามปลูกแต่เขาสามารถปลูกหน้าหน้าบ้านได้
หน้าบ้านได้นะครับ
ฮวงจุ้ยจะเปลี่ยนทิศทิศทางมันจะเปลี่ยนไหมคุณดินหน้าบ้านปลูกได้นะคะ
เออ นะเขาบอกว่าการที่เราเก็บต้นไม้ที่มีหนามไว้ในบ้านตามหลักฮวงจุ้ยถือว่าต้นไม้เหล่านี้นำมาซึ่งพลังงานด้านลบความชั่วร้ายอืมอันนี้จริงหลายคนแต่หลายคนเขาเอามาปลูกไว้หน้าคอมพิวเตอร์อย่างคนที่แบบเล่นตกแต่งโต๊ะคอมอะผมเห็นหลายคนนะใช้แคคตัสต้นกระบองเพชรอ่ะต่อไปต้นไม้ที่ตายแล้วครับนี่
ใช่ จริงจริงไม่ต้องไม่ต้องเก็บเลยคุณผู้ชม
นี่ดูรูปครับ Help me ช่วยฉันทีช่วยเปลี่ยนให้หนูทีนะครับตรงนี้หากคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลามากพอคือเขาเรียกว่าซื้อต้นไม้ตามตามเทรนอะ
ค่ะ ไม่ต้องซื้อคุณผู้ชม
เออ
ถ้าเลี้ยงไม่ไหวไม่ต้องซื้อหมอกล้วยคนหนึ่งนะ
เนี่ย ถูกต้องอ่ะ
ไม่ซื้อต้นไม้เลยไม่เป็นคนที่รักโลกเลยชีวิตนี้ไม่ต้องซื้อ
อืม อ่า ไม่ต้องนะ
นะ
อ่ะอันนี้
<chuckles> คือเราเป็นคนที่ไม่ได้รักโลกไงคุณดิน
เออ ผมเชื่อผมเชื่อผมเชื่อคุณ
เนาะเลี้ยงแล้วมาตายแล้วแบบไม่ไม่ไม่ต้องซื้อหรอกไม่ต้องฝืน
อย่าฝืนถ้าไม่ใช่คนรักต้นไม้การปลูกต้นไม้ในบ้านแล้วไม่ดูแลนะครับเขาบอกว่าอันเนี้ยถ้ามันแห้งเหี่ยวอย่างเนี้ยมันจะดึงดูดสิ่งชั่วร้ายนั่นเองแล้วเข้ามาทำให้ดวงคุณซวยอ่ะผมพูดเลยนะต่อไปผนังสีเขียวเฮ้ยทำไมวะผมสงสัยเอามาดูดีกว่า
ใช่ค่ะ ทำไม ทำไมเอ่ย
ทำไมล่ะผนังสีเขียว เขาบอกว่าตกใจเหมือนผมเลยผมบอกว่าหลายคนก็ตกใจนะว่าทำไมผนังสีเขียวถึงอัปมงคลวะอ่ะเรามาดูเขาบอกว่าในอดีตนะครับมีการนำสารหนูมาทาผนังให้เป็นสีเขียวนะครับ
ค่ะ อืม
และเมื่อผนังเริ่มแห้งสารที่ทาไปจะปล่อยก๊าซพิษออกมาเพื่อฆ่าคนดังนั้นเป็นความเชื่อสมัยอดีตเหมือน
อ๋อ ก็คือมันคือสารหนูนั่นเองคุณผู้ชมนะ
ใช่เป็นการรอบฆ่านั่นแหละเมื่อก่อนอ่ะแต่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
อย่างเงี้ยโอ้ย
ได้หมดเลย
สวยขนาดนี้ไม่ชอบได้ไง
ได้หมดเลยคุณนิน แต่ขอแบบอย่า
นะ
อย่าให้มันแบบมันสกปรกอะ
ใช่
ผนังทาสีเขียวได้คุณผู้ชมไม่มีปัญหานะแต่อย่าทาให้มันมั่วซั่ว
อืม นะ
โอ้โหสีมัน
บ้าน
มันดู
บ้านผมห้องรับแขกเป็นสีส้ม
โอเค
แล้วโซฟาก็สีส้มมีหมอนข้างเป็นสีส้มนี่ผมจะบอกให้บางวันอ่ะผมดึกๆผมลงมาผมไม่เปิดไฟนะแล้วใครอ่ะไม่รู้เอาหมอนข้างไปตั้งอ่ะผมนึกว่าเฮ้ย
จ้ะ เฮ้ยตกใจตกใจ
นึกว่าพระ นึกนึกว่าเหมือนนึกว่าพระไหนมานั่งตกใจอย่างนี้เลยผมแบบหมอนข้างยาวๆคุณส้มๆอ่ะผมว่านึกว่าพระไม่ได้นะฮะบางบางทีตกใจเองดูดีๆลงวางดีๆนะฮะอ่ะถึงไหนแล้วเนี่ยอย่างที่เก้า
ค่ะ อืม <chuckles> ฝาผนังแล้วค่ะ
ผนังไปแล้วต่อไปอุ้ยนี่เลยตามภาพยนตร์ต่างๆนะครับเก้าอี้โยกที่ไม่ได้ใช้งานครับเขาไม่ควรเก็บไว้ในบ้านเขาบอกว่าบ้านไหนที่ได้รับเก้าอี้โยกตกเขาเรียกตกทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษเยอะเลยนะมาแล้วไม่เคยได้ใช้งานเลยแถมยังตั้งเอาไว้บ้านเฉยๆรู้หรือไม่ว่านั่นเป็นหลักฮวงจุ้ยที่ผิดอย่างร้ายแรงเฮ้ยจริงดิ
ค่ะ ใช่แล้ว
เพราะมีความเชื่อที่ว่าหากปล่อยให้เก้าอี้โยกว่างเปล่านะครับไม่ได้ใช้งานพลังงานในด้านมืดจะมานั่งเก้าอี้แทน <laughs> ยิ่ง
โยกเยกโยกเยก
ยิ่งร้ายกว่านั้น หากเก้าอี้เกิดโยกเองแสดงว่ามีวิญญาณร้ายสิงสู่และจะนำความโชคร้ายมาสู่คุณ
ค่ะ แล้วไม่คิดบ้างเหรอคุณดินว่ามันจะเป็นลมก็ได้บางทีที่ไปโยกอะ เนาะ
<laughs> ก็ใช่แต่กลัวไง
กลัว
คุณนึกภาพ
มันดูขลังไงคุณผู้ชมมันดูอาถรรพ์
ใช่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 คือแต่ส่วนใหญ่เจอนะทุกบ้านเลยอากง
ยิ่งเก้าอี้เก้าอี้หวายนะมันจะดู
เออนะ
อาถรรพ์
เจาะนะแล้วก็ที่สำคัญคุณเคยเห็นชิงช้าคุณเคยเห็นชิงช้าโยกเองไหมตามแต่ลมแต่รู้เป็นลมแต่กลัวแต่กลัวแต่กลัวเหมือนกันอันนี้ในกรณีนี้ก็แต่สิ่งสำคัญอะดูแลเรื่องความแข็งแรงมั่นคงยิ่งบ้านไหนมีเก้าอี้โยกอะยิ่งมีเด็กเยอะใช่ไหมเล่นกันแล้วมันหงายท้องเอานะครับแต่อันนี้ผมก็ชอบนะเก้าอี้โยกนั่งสบายดีนะครับอ่ะหมดแล้วสำหรับ
ใช่กลัวกลัว ใช่แล้ว ค่ะ หมดแล้ว
เก้าสิ่งที่เป็นไม่เป็นมงคล
คือคือจะบอกไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชมนะ
อืม
เรื่องสิ่งมงคลและอัปมงคลเนี่ยมันมีอีกเยอะนะคะคุณผู้ชม
ครับ มากมายเลย
แต่เราอะเอามาแค่นี้ยกตัวอย่างนะคะสิ่งที่เขาที่แบบ
ใช่ ใช่
มันมีอยู่แล้วหรือ
สิ่งฮิตฮิตอะที่คุณเห็นบ่อย
ฮิตฮิตอะคุณผู้ชมแต่มันมีเยอะมากเลยนะคะ
ใช่อย่างเขาสัตว์เราก็เคยพูดตกแต่งบ้านอันนั้นก็
ใช่ ไม่ดีนะคะ
ไม่ดีนะ
มันมีเยอะเลยแหละคุณผู้ชมนะ
หรือใครไปเจออะไรแปลกๆถ่ายส่งมาให้เราได้นะหรือว่าหลังอ่ะเดี๋ยวผมจะพยายามรวบรวมอะไรมาอีกเพราะรู้เลยว่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อไม่หมดไม่สิ้น
ค่ะ ค่ะ ไม่หมดคุณผู้ชม infinity มาก
ประเทศเราสายมูของแท้นะครับอ่ะมาก่อนจะปิดรายการกันอันนี้ต้องขายหน่อยดีกว่า
นะ ต้องขายอย่างเดียวเลย
เพราะ ถ้าใครอยากให้รายการเราอยู่ไปนานๆ
ค่ะ
นำเรื่องราวมาฝากเยอะๆแบบเวลาแบบยาวๆอ่ะแบบแบบไม่ใช่แป๊บๆหมดนะนี่เลยครับจัดไปครับงามหนึ่งงามสองครับตัวช่วยดีๆที่ทำให้กำไรของคุณงอกงามครับผม
ใช่แล้ว
ตกใจเลยล่วงไม่ได้นะลูกนะอันนี้นะเป็นอนาคตของพี่เลยลูกมา มางามหนึ่งครับเขียวเร็วเขียวไวไร้โรคแมลงครับงามสองบำรุงต้นเร่งดอกผลดูดซึมเร็วเห็นผลไวเห็นผลไวขนาดไหนดูรีวิวต่างๆมาก็ได้ที่เขาส่งมานะ
ค่ะ ใช่แล้ว
บอกเลยว่าโอ้โหไม่ว่าจะปลูกอะไรตอบโจทย์ทุกอย่างครับวันนี้ราคาสุดพิเศษช่วงท้ายแล้วนะครับยี่สิบสายตอนนี้ก็หมดแล้วแหละแต่เราเติมให้บอกแล้วเราแถมให้ตลอดแหละ
ค่ะ โทรมาขอโปรโมชั่น สองพันสี่ร้อย
จัดให้เลย
ได้ได้เสมอ หมอกล้วยให้ตลอดเลยนะคะ
นะขอเป็นโปรโมชั่น สองพันสี่ร้อย แล้วกันช่วงท้ายรายการนะครับชุดเดียวไม่พอจัดไปอีกชุดในราคา
ใช่
สองพันสี่ร้อย บาทเพราะเราแถมให้อีกหนึ่งชุดรวมทั้งหมดเป็นหกขวดด้วยกันนะฮะตกขวดละสี่ร้อยบาทผมย้ำแล้วนะครับว่าคุณไม่ต้องบินไปถึงอเมริกาไปยุโรปให้เสียเขาเรียกว่าค่าเครื่องบินเป็นหมื่นๆนะคุณไป
ใช่งามหนึ่งเขียวเร็วเขียวทนเขียวไวไร้โรคแมลง
จบเลย ถูกย้ำนะครับงามสองบำรุงต้นเร่งดอกผลดูดซึมเร็วเห็นผลไวดินไม่เสียดินไม่เปรี้ยวใช้ได้ยาวๆนะจ๊ะฝากไว้ด้วย
นี่ ใช่ค่ะ
สองพันสี่ร้อย เอาไปเลยชุดนี้เชียร์นะอันนี้เชียร์ส่วนตัวใครแบบบอกแค่อยากจะลองเปิดใจแต่อันเนี้ยคนใช้กันเยอะแล้วผมไม่อยากให้คุณน่ะช้ากว่าคนอื่น
เชียร์เลย เหมือนเมื่อกี้แม่บุญธรรมมาการันตีให้แล้ว
อืม การันตีเสียงแข็งเลย
นี่นะคะเสียงแข็งเลยนะคะ เราไม่เลยเคยจ้างหน้าม้ามาเลยนะคะ
จริง
ในการโทรมาหาเราเนี่ย
ใช่ ถ้าหน้าม้าเราโทรมาแล้วสัญญาณบุตรบ่อยๆแบบเนี้ยผมจะดุแล้ว
ใช่ เราไม่จ่ายค่าจ้างนะคุณผู้ชมนะ
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ เราไม่ใช่ครับจ้านะครับอ่ะฝากไว้ด้วยละกันนะครับเบอร์โทรก็อยู่ตรงนี้เลยศูนย์
เนี่ย
แปด สอง สี่ สี่ สอง สาม หก สอง หกอยากดูดวงฝากเรื่องไว้แล้วก็เดี๋ยวเจอกันทุกวันพฤหัสสดๆยาวๆเลยเนี่ยสองชั่วโมงเอาจริงแป๊บเดียวเหมือนกันนะสองชั่วโมง
ค่ะ ใช่สองชั่วโมงเวลา สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงนะคะคุณผู้ชมนะ
นะแต่แต่เราดูตามเรี่ยวแรงของพี่กล้วย
โอ้เหนื่อยจริงคุณผู้ชม
<laughs> อันนี้พูดไว้ก่อน
วัน โหวันนี้เนี่ยเคสดูดวงเยอะมากคุณผู้ชมบอกไว้ก่อนเยอะมากจริงเป็นสิบ
เยอะมากนะ
สิบกว่าเคสอะวันเนี้ย
บางวันที่เราถ่ายเงี้ยเราเราบอกความลับเลยเห็นเป็นคนกันเองนะฮะคือเราจะมีหนึ่งวันที่เราถ่ายสดด้วยคือวันพฤหัสนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วก็ตอนบ่ายๆเย็นๆเราก็จะถ่ายเทปกันด้วย
ใช่ค่ะ
คือเรี่ยวแรงบางทีถ้าคุณเห็นตาผมเริ่มบวมๆแดงๆไม่ต้องแซวล้อว่าผมเติมอะไรมาหรือเปล่านะครับไม่มันคือนั่นคือให้ให้รู้ไว้ว่านั่นคือช่วงห้าโมงเย็นแล้ว
ใช่ค่ะ
มากันเต็มสูบมาทั้งวันแล้ว
โดบชาเย็นก็ไม่อยู่คุณผู้ชม
อ่าพี่กล้วยก็จะเริ่มตาลอยๆทักทักเริ่มไม่หันจะเป็นอย่างนั้นกันแล้วนะครับอ่ะวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผมและพี่กล้วยด้วยเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับจะเป็นเทปจะเป็นสดก็รอดูแล้วกันวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
ใช่ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
คู่หูคู่งาม